ฝากกดติดตามเพจผู้แปลด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ พี่ครับ ผมว่าผมจะอยู่ต่อ ระบบแจ้งเตือนภารกิจสำเร็จคุณได้ยกเลิกการถอนตัวแล้ว นี่น่ะจะตัดสินความเป็นความตายได้เลย
เอ๊ะกระทันหันจัง แน่ใจนะว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของนายน่ะ
ระบบแจ้งเตือนรางวัลชีวิตของอูยอนฮุก ครับก็พี่ชวนผมซะขนาดนี้นี่นาเมื่อชีวิตกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย
ใน จริงหรอ
ครับ
งั้นเร็วเข้า
อะไรหรอครับ
รีบไปบอกคนอื่นกันไง <laughs>
ฉันต้องมาร่วมเดบิวต์เพื่อหลีกเลี่ยงการตายของพวกเขาจริงๆเหรอ
มาสิแทยุน
ครับผมกำลังตามไป นี่ฉันเอาตัวเองมาอยู่ในสถานการณ์แบบไหนกันนะ วันนั้นเองก็ไม่ได้ดูแตกต่างจากวันอื่น จนกระทั่งสายนั้นเข้ามา อ๋อ บ้าชะมัด ฉันชื่อบังแทยอน ผมเป็นนักเขียนนิยายบนเว็บไซต์ ด้วยประสบการณ์ 3 ปีและผลงานที่สมบูรณ์มาหลายผลงาน ถึงยังไงก็ตามความวิตกกังวลของผมก็ยังส่งผลต่อผลงานเขียนของผม
เจ้าพ่อตัดบทชัดๆ แม่งเอ้ยตอนนี้ซึมมากใช้เวลาอ่านไปอย่างเยอะเลย มันตอนจบแบบเดียวกับนิยายก่อนของเขาเลย ฉันจะสาบานกับตัวเองว่าจะไม่มาอ่านนิยายของเขาอีก ฉันว่าแล้วไงเขาต้องมีอาการป่วยทางจิตแน่ๆ ก็ตอนจบทุกอันเขาเป็นงี้หมดเลย ฉันเคยคิดจะทิ้งนิยายเรื่องนี้หลายรอบแล้ว ผิดเองที่มาอ่านต่อ
จุดจบที่เลวร้ายที่สุดในบรรดาทุกจุดจบ นี่แหละคือจุดจบของนิยายของฉันในทุกเรื่อง โถเอ้ย ด้วยการตายของทุกๆตัวละคร คงจะเป็นสำนักพิมพ์สินะ ฮะ ข้อความใหม่ 34 ข้อความ นี่คือข้อความแจ้งถึงการแก่กรรมของอูยอนฮุก ผู้ล่วงลับเมื่อ 4 ธันวาคม 2570 เวลา 5 ทุ่ม 45 นาที
ไปซ้อมกันพวก
ถึงมันจะดูไม่เข้ากับฉัน แต่เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ฉันยังเป็นเด็กฝึกหัดไอดอลอยู่
ไปกันแทยุนช่วงเวลาพักผ่อนหมดแล้วนะ
โอเคครับ ฉันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเดบิวต์ในบริษัทเล็กๆที่ไม่เป็นที่รู้จัก นี่นายลดมือลงเร็วเกินไปนะ
เอาอีกแล้วกับคลาสเต้นสอนส่วนตัว
ถึงเราจะไม่รู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จในฐานะไอดอลได้ไหม แต่ฉันก็ได้ใช้ช่วงเวลาที่มีความสุขกับพี่ๆทั้งสี่ ฉันอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นานๆ โดยไม่ต้องคิดว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ถึงยังไงฝันนั้น ก็ถูกทำลายลงเพราะคนขับรถบรรทุกเมา มันเป็นอุบัติเหตุที่มีผู้เสียชีวิต3ราย และบาดเจ็บสาหัส2ราย ยอนฮุก มีคนเดียวที่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติหลังจากเกิดอุบัติเหตุ ก็คือฉัน นักบำบัดคอยบอกอยู่ตลอดให้ฉันหยุดรู้สึกผิดเกี่ยวกับวันนั้นได้แล้ว <laughs> ฮะ ที่ฉันรู้สึกอยู่นะมันไม่ใช่ความรู้สึกผิดหรอก ทำไมถึงเป็นฉัน เป็นคนเดียวที่รอดกันนะ นั่นเป็นสิ่งที่ฉันคอยเฝ้าถามตัวเอง ผลอะไรของฉันกันเนี่ย อะไรกัน บ้าน่า แต่เมื่อกี้เพิ่งมีการแจ้งเตือนการตายของเขานี่ เป็นไปไม่ได้ได้ยังไงกัน ก็เขาเสียชีวิตตั้ง5 ปีแล้ว ยอนฮุกเหรอ
แทยุน
เอ้ย อะไรเนี่ย ยอนฮุก ระบบแจ้งเตือนการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เสียงนี้มันเสียงอะไรกัน ยอนฮุก พี่ ยอน
ว่าไง ง่วงเหรอ เห็นไหมบอกแล้วให้รีบเข้านอนไว
นี่ความฝันเหรอ
ๆ นายง่วงหรือไงแทยุน
ทุกคนยังมีชีวิตอยู่
นอนพักหน่อยก็ได้นะ เดี๋ยวจะปลุกให้ตอนที่พวกเราถึงบ้านกันแล้ว
ที่สำคัญกว่านั้นคือ เป็นตอนก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ร้ายแรง
พวกนายคุยอะไรกันอยู่อะ
นี่มันดูเหมือนจริงเกินกว่าจะเป็นแค่ฝันแล้ว การแจ้งเตือนของระบบช่วยชีวิตสมาชิกวงไซเรน คุณจะได้รับรางวัลก็ต่อเมื่อเสร็จสิ้น แล้วเสียงที่ฉันได้ยินอยู่นี่มันอะไรกัน ทุกคนจะตายถ้าคุณไม่ทำภารกิจให้สำเร็จ สถานการณ์แบบนี้ไหนจะเสียงนี่อีก จุดๆนี้ไม่มีอะไรสมเหตุสมผลเลยแต่ คุณได้รับวิสัยทัศน์ในฐานะ skill พิเศษของตัวละครย้อนกลับมา มีสิ่งหนึ่งที่ฉันแน่ใจ อูยอนฮุก เหยียบคันเร่ง ฉันจะไม่ปล่อยให้ทุกคนต้องมาตายรอบที่สอง ถ้าเกิดว่าวันนั้นพวกเขาไม่ต้องมาตายล่ะ นี่เป็นคำถามฉันคอยถามตัวเองในทุกๆวัน ฉันพบหลายสิบ ไม่สิ หลายร้อยหลายพัน กับคำตอบของคำถามนี้ และคำตอบที่ดีที่สุดคือ เหยียบคันเร่ง
โอเค
เขาตัวแข็งทื่อเลย เอาเท้าพี่เหยียบคันเร่งตรงนั้น
ฮะ เข้าใจแล้ว อ่า เกิดอะไรขึ้นฟะเนี่ย
แล้วก็ไอ้รถบรรทุกนั่นด้วย ฟู ระบบแจ้งเตือนภารกิจสมบูรณ์ คุณประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือสมาชิกวงไซเรนทั้งหมด สถานการณ์ที่ฉันเอาแต่นึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งที่ฉันเอาแต่เสียใจในทุกๆวัน นี่จริงๆเราเลี่ยงอุบัติเหตุได้ง่ายดายขนาดนี้เลยเหรอ
ทุกๆคน
อืม อืมอืม
แทยุน
เออ
นี่นายร้องไห้เหรอ
ทำไมถึงร้องไห้ล่ะ ไม่สมกับเป็นนายเลยนะ คังโดซอง
ใจดีกับเขาหน่อยสิ เขาอาจจะกลัวมากเลยก็ได้
ลีอุน
เย็นชาชะมัดเลยนะเนี่ย
ปาร์คดงจุน พวกเขายังมีชีวิตและปกติดี
อ่ะนี่ใช้มันเช็ดน้ำตานายนะแทยุน
ขอบคุณครับ สัมผัสจากเบาะรถใกล้ตัวฉัน น้ำเสียงที่อบอุ่นของพวกเขา ไม่มีทางที่ที่นี่จะไม่ใช่ความจริง ฉันช่วยพวกเขาไว้ได้
เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ได้เห็นแทยุนเขาร้องไห้น่ะ
ตอนนี้รู้สึกสงบบ้างหรือยังล่ะ ครับ ผมไม่เป็นไรแล้ว
ฉันเองก็ตกใจมากเลยนะ เราอาจจะลงเอยด้วยอุบัติเหตุร้ายแรงก็ได้ถ้าไม่ได้แทยุนช่วยไว้ ขอบใจนะแทยุน ถ้าไม่ได้นายแล้วก็ พวกเราคงต้องจบชีวิตลงเพราะฉัน แล้วตอนนี้ยุนฮุกก็ร้องด้วย
ใครก็ได้หยุดแพร่เชื้อร้องไห้ใส่ที หยุดร้องได้แล้วน่า ไม่งั้นเราได้โดนรถชนจริงๆแน่คราวนี้ ถ้าพี่ไม่หยุดร้อง
ก็ได้
ไม่ใช่ว่าเราควรออกไปช่วยเขาหน่อยเหรอ อย่าไปเลยครับ มันถูกเปิดเผยภายหลัง ว่าไอ้คนขับรถบรรทุกนั่นเมาแล้วขับ มากไปกว่านั้นเขายังดื่มตอนกำลังขับรถอยู่ด้วย
งั้นก็ไปกันเถอะ จะดีกว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงเหตุการณ์แบบนี้ไป ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาทีหลังก็ได้
เห็นด้วยนะ เราไม่ควรสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปทำอะไร แต่มันก็นะ ไม่ เราไปกันดีกว่านะครับ
งั้นก็ได้ไปกัน
ไม่ว่าฉันจะคิดยังไงก็ นี่ฉันย้อนมาในอดีตใช่ไหม นี่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติแล้ว มากไปกว่านั้น skill พิเศษของฉันตอนย้อนกลับมา ฉันแน่ใจว่าฉันได้ยินแบบนั้นหรืออะไรสักอย่าง
งั้นพรุ่งนี้เราก็มาฝึกให้หนักขึ้นอีก หลังจากที่นอนหลับเต็มอิ่มในคืนนี้ แน่นอนเราต้องฝึกอีกเยอะๆเตรียมตัวสำหรับการเดบิวต์เอาไว้
ฉันว่าจะหลับต่ออีกสักหน่อย
ก็ด้วย
ตอนนี้พวกเขาดูยังกับเด็กๆเลยชอบวันนี้เหมือนกัน
ผมก็นายเองก็ควรงีบด้วยนะแทยุน คราวนี้ฉันจะขับอย่างระมัดระวังเลยสัญญา
ทุกอย่างกลับมาดูปกติสุดๆ ราวกับว่าในอนาคตจะกลายเป็นเรื่องโกหกไปเลย ยังไงนี่ก็เกิดในแค่พวกนิยาย ผมจะไม่หลับเดี๋ยวผมจะดูถนนแล้วก็ดูพี่ตอนขับเอง อย่าคิดว่านี่เป็นเพียงความฝันหรือภาพลวงตา ถึงแม้มันจะแตกต่างจากความเป็นจริงที่ฉันรู้ก็ตาม บางทีอาจจะได้โอกาสครั้งที่สองก็ได้ ฉันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการได้เจอกับคนอื่นๆอีกครั้งแบบนี้มันทำให้โลกนี้ดีขึ้นมากกว่าความเป็นจริงที่ฉันรู้จักซะอีก ยังไงก็เถอะ ต่อให้ฉันได้โอกาสครั้งที่สองก็ตาม สำหรับฉันน่ะมันผ่านไป5 ปีแล้ว ฉันกลายเป็นไอดอลไม่ได้หรอก
เรามาถึงแล้วนะทุกคนลงมาได้แล้ว
อ๋อกำลังงีบหลับสบายๆเลย
ยอนฮุกนี่เป็นคนที่ขับดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย
ขอบคุณนะครับพี่ พอไม่มีอุบัติเหตุแล้วมันกลายเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งไปเลยแฮะ น่าขำชะมัด
กลับบ้านกัน
เงียบไปเลยนะ
มาสิแทยุนมัวลังเลอะไรอยู่ล่ะ
อ๋อ มาแล้วครับ ใช่สิ ตอนนี้พวกเราได้มาอาศัยอยู่ใต้ห้องบนชั้นดาดฟ้า ห้องพักที่พวกเราใช้กันอยู่มันแย่ซะยิ่งกว่ารูหนูซะอีก ห้องบนดาดฟ้าที่ไม่มีแม้กระทั่งลิฟต์ให้ใช้
ในที่สุดก็ถึงบ้านสักที บ้านที่แสนอบอุ่นของเรา ฟู่
ไปเตรียมตัวเอาผ้าห่มออกมาแล้วรีบเข้านอนกันเถอะ
โกโดซองน่ะ ไปอาบน้ำก่อนนะ
ฉันเหนื่อยแล้วนี่ ฉันอยากนอนจะตายแล้วด้วย มันเล็กเกินกว่าที่หนุ่มโตทั้งสี่คนจะอาศัยอีก
อย่าขึ้นโซฟาทั้งที่ไม่ใส่ถุงเท้างั้นสิ
นี่ไม่ใช่อะไรนอกจากการเอารัดเอาเปรียบ ฉันเป็นเด็กสุดที่นี่ด้วยอายุเพียง 19 ปีแน่นอนว่าไม่มีความเป็นส่วนตัวกันเลย คงมีใครอาจถามว่าแล้วชีวิตในปี 2023 จะเป็นยังไงต่อแต่ มันยังมีอะไรเหนือกว่าความหมายและความยุติธรรมอีกมาก เกินกว่าที่เราจะนึกได้บนโลกใบนี้
แทยุนไปอาบน้ำสิ ฉันจะปูผ้าห่มให้เอง
เอามาให้ผมก็ได้นะ ผมทำได้ เออ
จู่ๆนายก็ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นทันทีหลังจากที่ไปเที่ยวกันแป๊บๆ ตอนนี้นายไม่ใช่เด็กตัวน้อยอีกแล้วสิ นี่จะรีบโตโดยไม่บอกพวกเราแบบนี้ไม่ได้นะ
แปลกจังพี่ๆกลับดูเด็กกว่าฉันไปเลย ครับครับ เข้าใจแล้วครับ ฟูฟู แปงแปงครา
สกินแคร์ก็สำคัญนะ ย่า วันนี้เกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วถ้าไม่มีไอ้นั่น
เห็นด้วยเลยมันสนุกมาก
แถมเนื้อก็อร่อยฝุดๆอยากกินอีกจัง
เดี๋ยวก็อ้วนหรอก
อ้าวจริงคังโดซอกนายนี่มันพวกต่อต้านสังคมจริง
ๆ ว่าไงนะเรียกคังโดซอนเลยเหรอ ฉันเป็นรุ่นพี่นะเว้ย
คังโดซอนทุกคนอื่นด้วย แล้วนายล่ะแทยุน คงยังช็อกกับเรื่องก่อนหน้านั้นอยู่ใช่ไหมล่ะ วันนี้นายก็ดูเงียบๆไปฉันเลยแอบเป็นห่วง
ผมก็ด้วย ผมชอบวันนี้เหมือนกัน ฉันลืมไปซะสนิทเลยเพราะเรื่องอุบัติเหตุนั่น แต่ในตอนนี้ฉันมีความสุขจริงๆนะ ผมมีอะไรจะบอกด้วยล่ะ ตัวฉันใน5 ปีที่แล้วของก่อนหน้านั้น คงทุ่มเททุกอย่างสำหรับการเดบิวต์ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม นี่จู่ๆพวกเราก็จริงจังกันขึ้นมาเลยเหรอ
มีอะไรเหรอ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
ผมจะเลิกเป็นไอดอลครับ